สวัสดีครับ วันนี้จะรีวิวการติดตั้งระบบ Keyless Push Start นะครับ บน Ford Ranger นะครับ Xlt นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ T six นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ แบบ Keyless นะครับ พร้อมติดตั้งระบบพับกระจกออโต้นะครับ ทดสอบนะครับ ระบบ Keyless นะครับ เดินเข้าใกล้ก็ รถก็จะปลดล็อกให้พร้อมกระจกกลางนะครับ มีเสียงเตือนด้วยนะครับ เดินห่างก็จะล็อกให้ นะครับ พร้อมกระจกพับนะครับ ทดสอบสตาร์ทรีโมทระยะไกลนะครับ กดปุ่มล็อกค้างไว้นะครับ สตาร์ทนะครับ สะดวกสบายนะครับ อากาศร้อนๆสามารถวอร์มแอร์ได้เลยนะครับ วอร์มแอร์รอนะครับ ภายใน สิบห้า นาทีถ้าเราไม่ขึ้นรถนะครับ ไม่เหยียบเบรกไม่อะไรก็เดี๋ยวมันดับเองนะครับ สามารถสั่งสตาร์ท สั่งดับ เครื่องยนต์ผ่านรีโมทได้เหมือนเดิมนะครับ การดับรีโมทก็กดเหมือนเดิมนะครับ รีโมทใช้งานอิสระนะครับ เวลาเข้าปั๊มแวะทำธุระเข้าเซเว่นก็สามารถ ล็อกปลดล็อกประตูได้เลยนะครับ ไม่ต้องดับเครื่องยนต์นะครับ ต่อไปทดสอบล็อกนะครับ ทดสอบ ปลดล็อกก็จะมีเสียงนะครับ กระจกกลางนะครับ ล็อกกระจกก็จะพับนะครับ ทดสอบ ระบบล็อกปลดล็อกนะครับ กดล็อกกระจกก็จะพับนะครับ ปลดล็อกก็จะก็จะกางนะครับ หากบางท่านไม่ชอบเสียงก็ปิดได้นะครับ กดปุ่มล่างสุดนะครับสองทีนะครับ ก็จะไม่มีเสียงนะครับ อ่า แต่เสียงไม่ดังมากนะครับเพราะๆนะครับ ทดสอบเปิดเสียงนะครับ กดสองทีเหมือนเดิมนะครับ อ่าเสียงกลับมานะครับ เวลาล็อกก็จะมีเสียง ปลดล็อกก็จะไม่มีเสียงนะครับ ระบบ keyless นะครับ สามารถปิดเปิดได้นะครับ โดยกดสองปุ่มนี้นะครับ ค้างพร้อมกันนะครับ การปิดระบบ keyless ก็ระบบสั่งสตาร์ทรีโมทระยะไกล ระบบกันขโมยยังทำงานเหมือนเดิมนะครับ ทดสอบใช้งานในรถนะครับ อันนี้แบบเจาะนะครับ ที่รูกุญแจเดิมก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับ กดหนึ่งครั้งก็เป็นไฟ เอ ที ซี นะครับ ให้เปิดระบบเครื่องเสียงนะครับ กดอีกครั้งก็เป็นการ on ระบบไฟทั้งหมดนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งก็ เป็นการปิดระบบนะครับ แต่ต้องการสตาร์ทก็แค่เหยียบเบรกนะครับ แล้วกดปุ่มนะครับ สะดวกสบายนะครับ รีโมทสองชุดนะครับ สวยๆนะครับ กัดดอกสำรองให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้รีโมทตรงรุ่นเลยนะครับ Ford Ranger นะครับ Xlt นะครับ อันนี้เกียร์ธรรมดานะครับ ติดตั้งได้นะครับ ใช้งานสะดวกสบายนะครับ เดี๋ยวทดสอบนะครับ อันนี้รถสตาร์ทอยู่นะครับ สามารถล็อกประตูได้เลยนะครับ ไม่ต้องดับเครื่องยนต์นะครับ กดปลดล็อกก็เข้ารถ ได้ขับรถต่อได้เลยนะครับ สนใจทักมาได้นะครับ Akatom Service นะครับ รับประกันหนึ่งปีนะครับ ขอบคุณมากครับผม